ai Krea ครับ อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ครับ ฟังให้ดีนะครับ สายออกแบบภายในต้องตัวนี้เลยนะครับ เหมาะมากๆ หาเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ ปั้นไม่ได้ โยนรูปเข้าไปให้ทำ 3D โมเดลออกมาเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อ.เบียร์ Teaching ครับ ไม่ได้เจอมาอีกสักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้มีมาอัปเดตครับ อาจารย์จะมา Teaching เกี่ยวกับ AI ครับในรอบนี้ ซึ่งเคยทำคลิปวิดีโอ AI ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ชื่อ Krea AI อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับขึ้นให้ดูนะ <coughs> ตอนนั้นเนี่ยตัว Krea AI เนี่ยออกมาเนี่ยเราก็จะเอามาใช้ทำสำหรับ enhance ภาพนะครับ render ภาพแล้วไปปรับให้คมคนที่ไม่เหมือนทำให้คนเหมือนขึ้นต่างๆ นานาแต่เป็นภาพนิ่งครับ วันนี้ ai Krea ครับ อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ครับ คนอื่นอาจจะมีช่องอื่นทำไปแล้วเนาะแต่ผมเพิ่งมาเจอ <laughs> นะครับ ก็เลยจะมารีบบอกนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรดี เขาพัฒนาฟีเจอร์ตัวหนึ่งขึ้นมาครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าฟีเจอร์ตัวนี้ทำอะไรบ้าง สายออกแบบภายในฟังให้ดีนะครับ สายออกแบบภายในต้องตัวนี้เลยนะครับ เหมาะมากๆ หาเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ ปั้นไม่ได้ โยนรูปเข้าไป ให้ทำ 3D โมเดลออกมาเลยครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันฮะ อ่ะ มา ปุ๊บ นะฮะ มาดูครับ นี่คือ Krea AI นะฮะ เราพิมพ์ Google เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าตัวนี้ Krea AI นี่คือหน้าตาใหม่นะครับ หน้าตาใหม่ เขาอัพฟีเจอร์ใหม่มานะครับตอนนี้ยังมีระบบใช้ Gmail นะครับ เพื่อรับเครดิตได้ฟรีอยู่เหมือนเดิมต่อ1อีเมลเนี่ยก็จะได้ฟรีอยู่ประมาณนึงนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าสมัครอีเมลที่ไว้สัก 3-4 อีเมลนะครับที่เป็น Gmail นะ แล้ววนใช้นะครับเขายังreuse ทุก 24 ชั่วโมงอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันครับฟีเจอร์ รูปสิงโตอันนี้เห็นไหม อันนี้คือที่ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนภาพให้มันคมชัดขึ้นนะอันนี้เราทำไปแล้วเฉยๆ ผมมาติดใจตัวนี้ นะครับเอาเมาส์ขึ้นมาวางตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ขึ้นมาวางปุ๊บผมก็ดูไปเรื่อยๆ เอ๊ะมันมีอะไรใหม่บ้างนะ มีแชทใหม่ด้วยทำวิดีโอในนี้ได้นะครับ ใน Krea นะครับ แต่นี่ฮะ 3D Object ไออันเนี้ยแหละที่กำลังจะมาพูดวันนี้อ่ะเดี๋ยวกด Open เข้าไปฮะ รูปเขาโชว์อย่างนี้เลย เห็นไหม รูปก็โชว์แบบนี้เลย เอารูปภาพมาใส่ เดี๋ยวฉันสร้างเป็นโมเดลให้ นะครับอ่ะวิธีการง่ายมากแค่นี้เลยนะครับ มีอัปโหลดนะครับ เข้าอัปโหลด ผมก็ไปดาวน์โหลดรูปมา สมมติผมอยากได้โซฟาตัวนี้นะครับ สาย interior นะครับ หาโซฟาอย่างเช่น ยกตัวอย่าง คุณอยากได้แบรนด์ของมินอตตินะครับ แต่ว่าหาโมเดลไม่ได้ทำไม่ได้ เอารูปมาครับ เสร็จปุ๊บนะครับ Open ฮะ เขาก็จะอัปโหลดรูปนะครับ เข้ามาไว้ให้รอแป๊บหนึ่งนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ เขาจะมีให้โหมดให้เลือกครับ มี image to 3D มี text to 3D นะครับ หรือเป็นmask only นะครับ ผมลองใช้ตัวที่เป็น image to 3D นะครับ ผม gen ไปแล้วรูปหนึ่งแต่ว่า gen เป็นคนนะครับ หน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เบี้ยวๆบูดๆนะฮะ อันนี้ผมเปิดให้ดูก็ได้ อันเนี้ยเป็นรูปคนนะครับ ผมเอารูปคนมานะครับ แต่น่าจะประมาณนี้ <laughs> น่าจะได้แบบนี้นะฮะ แต่ว่าอย่างอื่นโอเคเลยนะ เนี่ย พอได้พอได้มองไกลๆคร่าวๆได้นะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะลองเป็นเฟอร์นิเจอร์ดูบ้างนะครับ ผมกดรูปตรงนี้เลยฮะ ตัวนี้กดปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะ มีตัว Quest มี ทำเป็น mask ขึ้นมา นี่ดูไหมครับ mask เสร็จปุ๊บ เขาก็ปรับ segment นะครับ ต่างๆ นานาปุ๊บปุ๊บ แล้วเขาก็ gen ไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ก็บ่นพึมพำไปเรื่อยนะฮะ ซึ่ง AI อีกมีอีกหลายตัวนะ ที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้นเยอะมากแล้วนะฮะแต่ย้อนความไปหน่อยสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มี AI ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องใช้ตัวอุปกรณ์ AR นะครับใน iPad มีนะครับที่มี AR มาให้เอา iPad เนี่ยไปสแกนโมเดลขึ้นมาเป็น 3 มิติ และ Export ได้ มาแล้ว ทุกคนมาแล้วครับ นี่ เป็นไง นี่ ดู นะครับ โอเค มันอาจจะยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่หรือว่าดี 100%นะครับ แต่มันใช้ได้นะ นี่คุณดูนะ มันใช้ได้เลย นะครับ เอาไปประกอบอยู่ใน งานของเราได้นะครับ นี่อย่างนี้ เสร็จแล้วทำยังไงฮะ เสร็จแล้วนะครับ ผม เลื่อนขึ้นไปก่อน ผมขยายเป็นหน้าจอเต็มแบบนี้ นะครับ เพื่อจะดูเห็นไหมครับ detail ต่างๆทำมาค่อนข้างใช้ได้นะครับ คราวนี้เราจะโหลด นะครับ เราจะโหลดตรงไหนครับ นี่ฮะ จะมีคำว่าดาวน์โหลดครับ ผมลองดูฮะ จะมีไฟล์ให้โหลดอยู่ทั้งหมด 5 ไฟล์นะครับ STL นะครับ FBX OBJ GLB ถ้าใครใช้งานสาย Sketch up นะครับ ผมก็แนะนำเป็น OBJ นะครับ หรือไม่ก็ STL นะครับ เอาไปใช้กับ Blender ก็ได้ โปรแกรมอื่นก็ได้ ผมลอง OBJ ก่อนผมกดดาวน์โหลด OBJ เดี๋ยวมาดูซิว่าโหลดมาไฟล์เป็นไง เดี๋ยวเปิด Sketch up รอไว้ก่อน ไฟล์เขาก็จะถูกดาวน์โหลดมาไว้ที่ซองดาวน์โหลดนะครับกดเข้าไป มันอยู่ที่ซองดาวน์โหลดแบบนี้นะครับเขาจะ zip มาให้ เราก็คลิกขวาใครเป็น Windows 11 นะครับ พอคลิกขวาปุ๊บนะครับ มันจะหาตัว extract ไม่ได้ อันนี้มัน extract all นะครับ ให้เลือกที่คำว่า show more option นะครับ มันจะเปลี่ยนมาเป็นหน้าเดิมของตัว Windows 10 นะครับ ให้เลือกคำว่า extract file นะครับ เฉพาะแค่ไฟล์นี้เท่านั้นนะฮะ เสร็จแล้วผมก็กดโอเค นะครับ แล้วก็นี่ครับได้มาแล้ว เขาให้อะไรมาบ้างครับ ถ้าเป็น OBJ ครับ เขาให้ไฟล์ตัว image ที่เป็นเนื้อมานะครับ เป็น output MTL ด้วย แล้วก็มีตัวนี้ครับ OBJ อ่ะ มาครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอาเข้ามาใช้กับตัว Sketch up ดูซิมาไหมนะครับอ่ะผมเปิด Sketch มาครับ คราวนี้วิธีการเอาโมเดลพวกนี้เข้ามานะครับ ที่มันเป็นไฟล์นามสกุลอื่นที่ไม่ใช่ไฟล์ Sketch up นะครับ เราจะต้องเข้าที่คำว่าไฟล์ตรง menu bar ด้านบนนะ เห็นไหม เข้าที่คำว่า import นะ เราต้องเอาเข้านะครับ เอาเข้า import นะครับปึ๊บ แล้วก็ไปหาตัวที่มีซองไว้นะครับ obj เปลี่ยนนามสกุลนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วไม่เห็นไฟล์โมเดลนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ เรามาเลือกนามสกุลข้างล่างขวา ตรงนี้ข้างล่างขวาตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะมีนามสกุลที่เลือก ดูซิมี obj ป่ะ นามสกุลที่ใช้ได้ obj ไม่มี มี 3ds อ่ะผมเปิดอไม่มี ดูซิมีตัวไหนใช้ได้อีกบ้างเนี่ย อ่ะเขามี STL นะครับมีตัว STL อ่ะงั้นเดี๋ยวผมลองใหม่ ผมไปเข้าดาวน์โหลดใหม่นะครับ ดาวน์โหลดปุ๊บ เปลี่ยนเป็น STL ครับ อ่ะแล้วรอแป๊บหนึ่ง ก็เข้าไปเหมือนเดิมครับ ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่เขาดาวน์โหลดมาให้นะครับ คลิกขวา Show more option นะครับเลือกที่คำว่า extract file เสร็จแล้วกดโอเคเขาก็จะแตกไฟล์ขึ้นมาตัวนี้ ลองดูครับ มี .stl นะครับ คราวนี้ Sketch up เมื่อกี้เราดูแล้วตอน import นะครับ import ปุ๊บเขามีตัวนี้ครับ stl ต่อท้ายเห็นไหมกดปุ๊บนะครับลืมไปหาที่ดาวน์โหลดก่อน นี่มี STL ครับ มี STL Option เราเอาเป็นหน่วยเมตร โอเคนะครับ กด import เลยครับ มาดูซิมาไหมไอ้ยะมาแต่ STL มาเป็นแบบประมาณนี้ โอ้โห segment บึมนะครับ segment บึมเลย mat ไม่มาแฮะนะครับ mat ไม่มา mat ไม่มา เบาเยอะด้วย ก็ยังพอก้อมแก้มนะ ยังประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่สิ ถ้า 3D Object เมื่อกี้ OBJ ไม่มีใช่ไหม STL map ไม่มา เดี๋ยวลองดูซิว่า Import ของตัว มีอะไรอีกบ้างนะSKP มี DEA นะ มี DEA 3DS คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบนี้ถ้าเอาเข้า Sketch up เลยไม่ได้ผมเคยทำแบบนี้นะทำงานลูกค้าแล้วเขาส่งไฟล์มาให้ มันเข้าไม่ได้ผมจะต้องไปเข้าที่แป๊บหนึ่งBlender รอแป๊บหนึ่งนะ เปิดโปรแกรมก่อน ผมจะเข้าที่ Blender นะครับ แล้วก็ผม Open เลย ซองดาวน์โหลด อ๋อโทษที Open ไม่ได้ ต้อง Import เหมือนกันนะครับนำเข้า นี่เขาจะมีนามสกุลให้เหมือนกันใช่ไหมเขามี OBJ เนี่ย ถ้าเป็น Blender จะมี OBJ 3dmax มี OBJ อ่ะเดี๋ยวผมลองดู OBJ นะ เลือกตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นี่เขามี OBJ มี Output MTL MTL น่าจะเป็น Material นะ เดี๋ยวผมลองตัว .obj ดูซิ นะครับ มานะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี segment อาจจะผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่ซิ import ผมเป็น OBJ แต่ว่าผมเลือกตัว MTL มาไหม ไม่มานะ material โอเค ดูซิมี STL ผมลองดู STL STL mat มาไหมปึ๊บ import ดู STL ครับ STL ลองสังเกตดูนะ ใน Blender นะครับ ไฟล์ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็น STL นะครับ ตัวหนึ่งเป็นOBJ นะครับ STL เนี่ยจะ ค่อนข้างเนียนกว่านะผมว่า ค่อนข้างเนียนกว่า หรือเปล่า เสร็จแล้วคุณก็ไปปรับพวก อะไรนะ segment เอานะครับเดี๋ยวผมลอง 3D Max ดูซิ นะครับว่า 3D Max ใช้ได้ไหมนะครับ ไหนๆลองแล้วนะครับเพิ่งเจอมันทำได้ก็ดีแล้วนะครับแล้วก็มี AI ตัวอื่นด้วยนะอย่างที่บอกแต่ว่าแค่ ผมเองยังไม่เคยลองมันเท่านั้นเองนะครับเนี่ย แยกแมทมาให้ด้วยนะครับ แยกแมทมาให้ ก็โอเคแหละระดับหนึ่งแหละผมว่าหาไม่ได้เนี่ยบางตัวนะครับ หรือ สมมติผมเอาตัว นี่อันนี้แล้วกัน รูปอะไรดี ตุ๊กตา ตุ๊กตาเป็นรูปภาพสมมุติว่า ผมเอาอันนี้แล้วกัน ขออนุญาตนะครับบันทึกรูปภาพเป็นนะทดลองนะอันนี้เป็นทดลองนะ อ๋อไม่ให้เอาใหม่ นี่เขาไม่ให้รูป ลองเป็นรูปอะไรดีนี่ไดโนเสาร์ตัวนี้แล้วกัน นะครับปึ๊บ ต้องเป็นไฟล์ JPEG นะ ต้องเป็นไฟล์ JPEG นะ เดี๋ยวผมดูซิว่าบันทึกรูปภาพได้ไหม อ่ะ เป็น JPG พอไหวเป็น JPG นะ ผมลองเซฟดู แล้วผมก็เข้า Career ใหม่นะครับ reuse รูปนะครับ เป็น ตัวนี้ ลองดูซิว่าถ้าเปลี่ยนเป็น แบบนี้นะครับ มันจะ เห็นไหม3dmax มาแล้วนะครับ 3dmax นะเหมือนเดิมนะครับ เข้าไฟล์นะครับ เข้า import ครับ นี่เราใช้คำว่า import download อันนี้เป็น STL ผมลองดู STL ก่อน สมมติตืดตืด มาไหม 3dmax มาครับ ถ้าเป็น 3dmax Material ติดมาด้วยครับ STL นะครับ STL Material ติดมาด้วย แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ อ้าวเราลองดูตัว OBJ ดิ import ปึ๊บ อันนี้เป็น STL เนาะผมเอาเป็น OBJ output OBJ OBJ ปื๊ดเรียบร้อย import OBJ มา แต่ อ่ะคุณดู OBJ จะเป็นอย่างนี้ ใน 3dmax นะ ใน 3dmax นะครับ OBJ เป็นอย่างนี้ ด้าน ซ้ายนะครับ จะเป็น STL ตัวนี้คือ STL นะครับ ส่วนตัวนี้คือ OBJ นะครับอ่ะเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะเอาเข้าไปใช้นะครับใน Sketch up ผมพูดต่อให้เลยละกัน เราก็ต้องใช้วิธีการเอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ปึ๊บ ผมใช้ ออก Expert เอาออกไปนะครับ ผมจะออกไปเป็น 3DS ลองดูซิ 3DS มันเข้า Sketch up ได้ไหม ดูก่อนนะ ผมเอาเป็น 3DS นะครับ ตั้งชื่อซะหน่อยปึ๊บปึ๊บขออนุญาตเอาไว้ที่ Desktop นะ อย่าเก็บงานไว้ในหน้าจอนะครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างการเซฟงานนะครับ อย่าเซฟงานทุกคนไว้ที่หน้าจอนะ ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวงานเข้า อ่ะ ก่อนจะไป Sketch up ย้อนกลับมาดูตัวนี้ครับ นี่ เฮ้ย ได้นะ เนี่ย ผมว่าได้อยู่นะ ครับสำหรับหาโมเดล เอารูปมาใส่เนี่ย หรือนะครับ หรือเขาเรียกอะไรนะ เมื่อปีก่อนอาจารย์ทำแข่ง ไปประกวดเรื่องงานวิจัยกับทางทีมคณะนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าต้องทำ product ในสำหรับงานออนไลน์เผื่อในกรณีที่มีโรคระบาดเลยอีก ก็ตามที่จะต้องไม่สามารถทุกคนออกไปข้างนอกได้นะครับ แล้วอาจจะต้องช็อปออนไลน์เลยก็แล้วแต่ อันนี้เวลา OTOP มี product ขึ้นมานะสมัยก่อนมันต้องปั้นอ่ะ มันต้องปั้นโมเดลอ่ะ แต่ปัจจุบันไม่ต้องแล้ว ปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกค้านะครับ หรือคนที่ต้องทำ product ออนไลน์หรือทำลงหน้าเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่นะครับแค่มี product ตัวเองถ่ายรูปเอาเข้าตัวนี้ แล้ว ทำแบบนี้ ได้เลย เนี่ยได้เลย นะครับหรือเวลา interior ก็แล้วแต่สมมติ interior ทำ shop รองเท้าทำ shop ของอะไรให้ลูกค้าครับขอรูปลูกค้ามาคุณได้ของลูกค้าเลยแบบนี้ ขอลองอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัว 3dmax นะแหมติดลม ผมมาเป็น เสื้อผ้าดูสิ ผมมาเป็นเสื้อผ้าสมมุติว่าผมจะทำ เสื้อผ้าJPG JPEG ผมอยากได้ตัวนี้ ไป Pinterest ก็ได้ ผมลอง Pinterest ดู มาดูซิสมมติผมอยากได้ตัวนี้นะ ผมเปิดปุ๊บผมกดตุ่ม3ตุ่มนะครับตรงนี้นะเสร็จปุ๊บผมดาวน์โหลดรูปภาพนี้มาระวังเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะเตือนนะระวังเรื่องลิขสิทธิ์นะอันนี้แค่ทดสอบให้ดูนะครับอย่ามาดราม่าแล้วก็โจมตีผมในคลิปในช่องนะครับผมแค่ทดสอบให้ดูเพื่อเป็นวิทยาทานทางการศึกษานะครับ มาครับดาวน์โหลดได้ปุ๊บผมลองเปลี่ยนครับ เลือกรูปนี้แล้วรออัปโหลดเห็นไหมครับตรงนี้จะมีคำว่า daily credit นะครับตอนนี้ผมใช้ไปแล้วประมาณ 39% ทาง Krea AI เนี่ยไม่ได้นับว่าเป็นจำนวนรูปนะครับแต่จะนับเป็นเหมือน ไม่รู้ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ในการ generate มั้งถ้าตอนที่ใช้ enhance เนี่ยเขาจะนับนาทีของการ enhance รูป ซึ่ง1เครดิต1อีเมลเนี่ยผมจะ render ได้ประมาณสัก10รูป โดยประมาณนะเป็น 2K นะถ้าเป็น 4K มันอาจจะลดลงนะครับถ้ามาลองดูซิมาแล้วครับรูปเสื้อนะครับผม generate ครับ ระหว่างรอ generate นะครับเราไปที่ Sketch up นะครับ เมื่อกี้เรา export 3D Max ออกไปเป็น อะไรนะ เป็น 3DS ใช่ไหมคราวนี้มาดู Sketch up ครับเหมือนเดิมครับไฟล์ import desktop 3DS นะครับ option เช็คหน่อยสิ เอาเป็นเช็คหน่วยนะเราเป็นหน่วยเมตรนะครับปึ๊บ merge corporate face เอามาด้วยโอเค import เลยครับ มา แต่ match ไม่มา มาแต่ match ไม่มานะครับสาย Sketch up ดูนะ match ไม่มานะครับ smooth ไม่ติดด้วยนะครับต้อง expert ก่อนปึ๊บ Mat ไม่มาอ้าวเอาใหม่ Expert นะครับ 3ds Max ไม่มางั้นผมต้องใช้เป็น ผมลองใช้เป็นตัวนี้นะ ขอเป็น STL ดูซิ Desktop เหมือนเดิม save ปึ๊บ กลับมา Sketch up ครับ ไฟล์ Import ตัวนี้ลองดูที่ STL มาไหม Made มา Import มาไหมเอ่ย Material คุณมาไหมเนี่ย Material คุณไม่มาเหมือนกันแฮะMaterial ไม่มา Sketch up นะอาจจะต้อง จริงๆมีวิธีแหละผมจำไม่ได้นะครับมันสามารถexport ออกมาแล้ว mat มันตามมาด้วยนะครับแต่ 3dmax นะครับ 3dmax ตัวที่เป็น STL นะครับ Material มาเลย Material มาเลย ปึ๊บ ผมขอ preset ผมลอง render ดูนะครับ ปึ๊บ จอ render อยู่ไหนเนี่ย มาแล้ว นี่ เห็นไหมนี่โอเคเลยนะครับรอยบ่งรอยบุ๋มมาก็ก้อมแก้มได้นะครับจัดองค์ประกอบในภาพแล้วก็ render ผมว่าก็ใช้ได้เลย นะครับแก้ไขได้ปัญหาเฉพาะหน้าขาไม่มีก็ทำขาเอานะครับอย่างน้อยมันพัฒนามาแบบนี้แล้วนะครับก็หวังว่ามันน่าจะช่วยเหลือ การทำงานของหลายๆคนได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะมาดูครับนี่ มาแล้วครับเสื้อผ้า ใช้ได้นะผมว่าเนี่ย คุณสามารถเอา product ลูกค้ามาทำแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่ในร้านได้จริงๆเพื่อให้ลูกค้าเห็นจริงๆว่าถ้าเป็นเสื้อฉันเป็นของของฉันเวลาเอาไปแขวนในร้านแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือ Krea AI นะครับกับอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ชื่อว่า 3D Object นะครับ เป็นยังไงบ้าง ผมว่าสำหรับคลิปนี้นะก็มากันแบบไม่ได้นานมากเร็วๆนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูในหลายรูปแบบนะครับว่าKrea AI เนี่ย generate เป็น 3D model แล้วเนี่ยเอาไปเปิดในโปรแกรมอะไรได้บ้างอะไรมี mat มาบ้างและไม่มี mat บ้างก็หวังว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับในการที่ทุกคนจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดยังไงก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมเหมือนเดิมนะครับกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามมันอันเดียวกันเลยเนาะกด subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะแล้วเดี๋ยวจะมี คลิปใหม่ๆตามมาอีกทีนะครับแล้วก็จะมี ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมแล้วกันนะครับทางคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตของอาจารย์เองเนี่ยกำลังจะมีคอร์สออนไลน์นะครับซึ่งตอนนี้ทำตัวอย่างคอร์สมาแล้วไหนๆแล้วขอเปิดสักนิดนึง ก่อนจบขอนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนเด้อ แป๊บนึงนะ มีคอร์สออนไลน์นะครับ เอาคอร์สฉันไปไหน อยู่ไหนแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ โทษที เอ้าหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ดิ้นเฉย มีคอร์สออนไลน์นะครับเดี๋ยวทางคณะจะเริ่มมีคอร์สออนไลน์ปล่อยมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็นคอร์สออนไลน์การใช้ Procreate นะครับสำหรับ สายหน้างานนะครับวิศวกรโฟร์แมนหรือ interior หรือน้องๆนักศึกษานะครับที่สนใจอยากจะเขียน Perspective หรือคนที่อยู่หน้างานต้องการเคลียร์งานเคลียร์หน้างานโดยที่ไม่ต้องกลับไปเปิดคอมพิวเตอร์นะครับสเก็ตหน้างานแล้วเคลียร์งานจบได้เลยนะครับเป็นคอร์สออนไลน์แล้วก็บวกไลฟ์สดไปด้วยนะครับก็จะเป็นคอร์สที่เราจะสร้างสังคมออนไลน์เป็นโซเชียลของ iPad for Procreate นะครับเป็นกลุ่มก้อนออนไลน์แบบนี้นะครับก็ฝากโฆษณาไปด้วยนะจ๊ะนะ โอเคก่อนจบนะครับ Subscribe ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์อย่างมากแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย